สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณยายน้องนคินทร์ก็มีเมนูนึ่งปลาทับทิมตัวใหญ่ๆ แต่ว่าตอนนี้เราตัดหัวมันออกไป เพราะว่าตัวมันใหญ่มาก เราตัดหัวกับไข่ ไข่เต็มท้องเลย ตัดหัวแล้วก็ตัดหัวเอาไปต้มกับไข่มัน เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาปรุงเครื่อง ตำกระเทียมกับรากผักชี แล้วก็พริกไทยดำคลุกเครื่อง เดี๋ยวเราก็จะเอากินกับแจ่ว ก็เอาเครื่องทาเข้าไปในพุง โอ้ย ลืมขมิ้น ลืมตำขมิ้น สั่งซื้อซึ้งใหม่แล้วยังไม่มาเลย นานมาก พรีออเดอร์ โอเค เราก็จะเอาเครื่องใส่ลงไป ตะไคร้ ใส่เข้าไปในพุงปลา ซีอิ๊วขาว ขาดไม่ได้เลยคือผงชูรส แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็จะเอา ไม้เสียบไว้ เอาไม้กัดเสียบไว้
ไปดื้อหน่อย อะไรเลยเนี่ย ทำไมไม่ปิดเนี่ยไม่ดูก็ หมา เออ เดินชน หอม อะไรเนี่ยรากผักชีเหรอ
รากผักชี กระเทียมพริกไทย
เอาเก็บอันนี้ล้างเลย ในข้าวด้วย
แล้วก็เราก็จะเอาลง ไปในผัก
โต๊ะข้าวล้าง
ปลานึ่งปลานึ่ง ปลาทับทิมตัวอ้วนๆ
เออ ต้องรู้หมดแล้ว
โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ จะรอ ให้ปลาสุก ขอฝาหน่อยฝาหม้อซึ้ง คว่ำแถวนั้นนะ ประมาณ 20 นาที ก็สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ย หลังจาก 20 นาทีผ่านไปนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ปลาเราก็สุกแล้ว พร้อมทานได้แล้ว หอมมาก หอมมากเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะตักเสิร์ฟได้เลย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรแนะนำอร่อยๆ คุณยายจะนำเสนอค่ะ สวัสดีค่ะ